สวัสดีครับผมก็อยู่กับน้าบอลนะครับ ก็วันนี้ก็จะมานี่ครับ แนะนำเหยื่อนะครับ ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่ ของในค่ายบอลลัวนะครับ นี่ครับ หนูยางแคระครับผม จะมี ทั้งหมด6สีนะครับ ก็ นี่แหละครับ สีเดี๋ยวผมจะบอกสีนะครับ จะมีสีน้ำเงิน สีเขียว สีชมพู สีม่วง แล้วก็สีเทาครับผม แล้วก็สีน้ำตาลสีนึง ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับ ก็วันที่15นะครับ จะมีวางขายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับ ใหม่สดซิงครับผม ก็ฝากนะครับผม เหยื่อตัวนี้ครับ packing ก่อนแล้วกัน packing จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย มีโลโก้ มีชื่อ หนักอยู่ที่ 6 กรัมครับ 6 กรัมถึง 6.5 กรัมครับ ก็ไม่ได้ fix ตายตัวเท่าไหร่นะ ก็อยู่ประมาณนี้เลย แล้วแต่ขนาดของเหยื่อแต่ละตัวได้ เพราะว่า เป็นเหยื่องาน handmade ครับผม ทำกับมือ ทำด้วยมือครับผม แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่ 3.4 ถึง 3.5 นะครับ หย่อนแค่นิดหน่อยนิดหน่อยเองก็ตีไป 3.5 ครับผม ตัวเบ็ด จะเป็นเบอร์1เบอร์1คนยังงงกับเบอร์1กับเบอร์ 1O นะครับผมจะเทียบให้ดูครับ อ่ะ สมมติว่าหนูยางนะครับเนี่ยครับ จะเป็นเบอร์1ครับ ส่วนเม่นแคะ จะเป็นเบอร์ 1O เบอร์1จะเล็กกว่าเบอร์ 1O ค่อนข้างที่จะแบบ ช่วงนะครับ ช่วงเลย ช่วง ความยาวของตัวเบ็ดนะครับ แต่ความกว้างก็ ต่างกันแค่นิดหน่อย นี่ครับ เม่นแคะจะใหญ่กว่า หนูยาง ค่อนข้างที่จะ พอสมควรเลย แต่ว่าน้ำหนักของ หนูยางนะครับ ก็อยู่ที่6 กรัมขึ้นไป ตีออกตีไกลแน่นอนครับผม น้ำหนักดี เหยื่อค่อนข้างวัดปลาติดง่ายนะครับ วันที่15นี้นะครับ ล่องเก็บตัวเบ็ดครับผมล่องเก็บตัวเบ็ดนะครับ คือเราสามารถนะครับ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ แล้วยางมันตัวเบ็ดมันโผล่ออกจากยางครับ สามารถดัดเข้าไปได้ครับ วิธีดัดก็ใช้ครีมจับตรงโคนดัดเข้าไป แต่ถ้าไม่โผล่ก็ไม่ต้องดัดนะครับ ใบสปรินจะเป็น นี่ครับลายลูกฟุตบอลเลยครับ มีตัวบีตรงกลาง แล้วอย่างคือตัวนี้ครับ ลูกหมุนหน้า เบอร์4ครับผม ตามที่นะขอเลยต้องการใหญ่ๆครับผม ก็ปรับขนาดลูกหมุนหน้าให้แล้วครับลูกหมุนหลังก็จะเป็นเบอร์6เหมือนเดิม นี่ครับก็ฝากด้วยครับผม หาดูตามร้านใกล้บ้านได้เลยนะครับวันที่15นี้ ออนไลน์ก็ขายวันที่15เป็นต้นไปเพราะว่า เหยื่อจะเปิดตัวพร้อมกับร้านค้านะครับ ขายพร้อมกันทั่วประเทศ หนาไปนะไปเจอร้านที่ยังไม่มีขายนะครับก็แนะนำไปทางเพจ BPO ได้นะเพราะว่าบางร้านเขายังไม่รู้ว่ามีเหยื่อตัวใหม่มานะครับ ก็ฝากแนะนำนะครับผมก็ แล้วก็ขอบคุณนะที่แบบ สนับสนุนแล้วก็แนะนำร้านนะครับมีเยอะมากเลยที่แบบ นาไปที่ร้านแล้วก็ไม่เจอเหยื่อในค่ายก็แนะนำไปครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับ ที่เป็นกระบอกเสียงให้ ก็ขอบคุณนะที่สนับสนุนครับก็เป็นเหยื่อที่ต่อยอดไปเรื่อยนะครับเพราะว่า ผมทำมาหลายรุ่นก็นะก็ สนับสนุนกันดีทุกรุ่นนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยครับจะพัฒนาเหยื่อไปเรื่อย ตัวนี้ก็เป็นตัวพัฒนาครับเล็กจิ๋วตัวนี้ครับคือผมลองวัด ไซส์เท่านิ้วโป้งมือครับ ติดครับ อมไปก็ติด เล็กมากเหยื่อตัวเล็กครับผมแต่ว่าน้ำหนักตีไกล ก็ฝากด้วยครับผม ฝาก สนับสนุนนะครับผม แล้วแต่นานาชอบนะครับมีทั้งหมด6สี ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อันนี้ ใน packing ผมเอามาแค่นี้นะครับแต่ว่าจริงๆมี6สีนี่ครับ ชอบสีไหนก็จัดสีนั้นนะครับจากที่ลองวัดมาก็ เอาเรื่องทุกสีครับกัดดีหมด โอเคครับผมก็ ขอบคุณมากครับผมก็ที่ติดตามกันมาแล้วก็ ทั้งในช่อง YouTube แล้วก็ในเพจบอลลัวนะครับผมก็ ขอบคุณคนที่ support แล้วก็สนับสนุนทุกคนนะผม ก็ไม่มีอะไรให้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ จาก นักตกปลาบ้านๆก็กลายเป็นเจ้าของแบรนด์นะผมตอนนี้ก็ทำขึ้นมาหลายตัวแล้วก็ขอบคุณคนที่ สนับสนุนมากครับผม เฮียผมก็ ขอให้ทุกคนมันหมานนะผมตกปลามันหมานขับรถปลอดภัยแล้วก็ ระวังเวลาตกปลาก็ระวังด้วย มันเกิดอันตรายได้ก็ใครที่ตกปลาขับรถแบบนี้ครับ ค่อนข้างจะอันตรายเลยผมก็หวุดหวิดมาหลายรอบแล้ว ก็เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับแรกครับตกปลาข้างทาง โอเคครับผม ขอให้ทุกคนตกปลามันหมานแล้วก็ ประสบความสำเร็จครับผมก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ